คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยล่างตลอดชีพสูตรที่1นะครับ กดติดตามนะครับ จะได้นำเอาไปเทียบเคียงได้ถูกต้องนะครับ กับสูตรอื่นๆนะครับ โดยสูตรนี้นะครับนำเอามาเปรียบเทียบนะครับ มาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันนะครับ ว่าคำนวณยังไงเพื่อนำเอาไปใช้ในการเปรียบเทียบกับสูตรต่างๆนะครับ มาดูกันครับ
ดูสังเกตที่หน้าปกแล้วกันนะครับแต่ละสูตรหน้าปกไม่เหมือนกันนะครับ สูตรผมแสดงเห็นสูตรของการคำนวณอยู่แล้วว่ามันคำนวณยังไงยากง่ายไงคำนวณแล้ว แต่ว่าสถิติคุณดูจากการผมได้เลยว่ามันน่านำไปใช้ไหมผมจะคำนวณให้ผมจะชี้ให้เห็นสถิติกันนะครับ หน่วย10ร้อยพันหลักพันเรามาที่หนึ่งคือเลข4ในงวดนี้นะครับคือเลข4 4บวก8คงที่เป็น12ใส่2เรานำ2มาวางครับเลขท้าย2ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ1มีนาคม62คำนวณเลขดับได้เลข3 3ไม่ตกหน่วยล่างครับ16มีนาคม63 11มีนาคม62คำนวณเลขดับเลข2 2ตกในหลักหน่วยล่างในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่1นะครับ1เมษายน62คำนวณเลขดับเลข7 7ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ16เมษายน62คำนวณเลขดับได้เลข8 8ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ2พฤษภาคม62คำนวณเลขดับเลข9 9ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ16พฤษภาคม62คำนวณเลขดับเลข0 0ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ16กันยายน63คำนวณเลขดับเลข4 4ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ16กันยายน62คำนวณเลขดับเลข2 2ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ1กรกฎาคม62คำนวณเลขดับเลข1 1ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ15กรกฎาคม62คำนวณเลขดับเลข7 7ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ1สิงหาคม62คำนวณเลขดับเลข5 5ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 กันยายน 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 เลข 6 ครับลองดูเลข 6 นะ 6 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 16 กันยายน 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 9 9 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 1 1 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 16 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 7 7 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 พบในหลักหน่วยล่างครับหลุดเป็นครั้งที่ 2 ตั้งแต่ปี 62 นะ เป็นหลุดเป็นครั้งที่ 2 17 มกราคม 64 ครับหลักพันคือเลข 1 1 บวก 8 คงที่เป็น 9 ที่ดับเลข 9 ครับ 9 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับด้วยเลข 7 7 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 9 9 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับด้วยเลข 3 3 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 16 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 9 เลข 9 นะมาดูกัน 9 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 4 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 7 7 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 3 3 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเลขดับเลข 7 7 พบในหลักหน่วยล้านหลุดเป็นครั้งที่ 3 นะครับตั้งแต่ปี 62 1 กันยายน 16 กันยายน 63 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่ตกหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5ไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ16ตุลาคม63คำนวณเลขดับเลข4 4ไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ16พฤศจิกายน63คำนวณกับเลข4 4ไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ16พฤศจิกายน63คำนวณกับเลข0 0นั้นไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ1ธันวาคม63คำนวณกับเลข8 8นั้นไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ16ธันวาคม63คำนวณกับเลข9เลข9รู้สึกวันนี้หลุดเป็นครั้งที่4นะครับ หลุดเป็นครั้งที่4ตั้งแต่ปี62นะ ตอนนี้ เลข9พบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่4นะครับ ต่อมา30ธันวาคม63คำนวณแบบเลข1เลข1นะ1นั้นไม่พบในหลัก หน่วยล่างครับ17มกราคม64คำนวณกลับเป็นเลข2เลข2ครับ2นั้นไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ16 1 กุมภาพันธ์64คำนวณกลับเป็นเลข0เลข0เราดูครับ0นั้นไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ16ตุลาคม64คำนวณแบบเป็นเลข2 2ไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ1มีนาคม64คำนวณกับเลข3 3ไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ16มีนาคม64คำนวณกับเลข8เลข8ครับลองดู เลข8ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ1เมษายน64คำนวณเลขแบบเป็นเลข0 0ไม่ตกในหลักหน่วยล่างครับ16เมษายน64คำนวณเลขแบบเป็นเลข8 8พบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่5นะครับตั้งแต่ปี62นะครับ2พฤษภาคม64คำนวณเลขแบบเลข9 9ไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ16พฤษภาคม64คำนวณเลขแบบเลข2 2ไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ1มิถุนายน64คำนวณเลขแบบเลข0 0ไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ16มิถุนายน64คำนวณแบบเลข9 9พบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่6นะครับตั้งแต่ปี62 16 1 1กรกฎาคม64คำนวณแบบเลข1 1ไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ16กรกฎาคม64คำนวณแบบเลข4 4ไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ1สิงหาคม64ครับ0บวก8ได้8เลข8นั้นไม่เป็นหลักหน่วยล่างครับ16สิงหาคม64ครับหน่วย10ร้อยพันพันคือ6ครับ6บวก8 6 7 8 9 10 11 12 13 14ใส่4ครับ เลข4นะ4 1กันยายนออกอะไรออก117 114 475 2979ไปใหญ่แล้วเนี่ย เลข4ไม่ปรากฏหลักหน่วยล่างครับ1กันยายน64 114 475 2979หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือเลข4 4บวก8 8 9 10 11 12ใส่2ได้รับเลข2ครับ2นั้นไม่ปรากฏหลักหน่วยล่าง16กันยายน64ครับหน่วย10ร้อยพันหลักพันคือเลข0หลักพันคือเลข0 0บวก8คงที่ได้8เอามาบวกนะไม่ได้มาคูณนะได้เลข8เดิมนะ8ไม่ปรากฏหลักหน่วยล่าง ต่อมาครับเรามาดู1ตุลาคม64 5 7 8 1 7 1 2 9 8 3หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือเลข8 8บวก8 8บวก8เป็น16ถูกต้องไหมใส่6ทำไมใส่6เรานำข้างหลังมาวางไงนะก็เลข6มาเพื่อตรวจสอบ ต่อมา1ตุลาคม64หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือ8 8 8 16ได้รับเลข6 16ตุลาคม64ออก3 8 6 3 8 6 3 7 2 2 5 3 8เลข6ไม่เป็นหลักนะ ต่อมา16ตุลาคม64ล่ะ3 8 6 3 7 2 2 8 3 8หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือเลข6 6บวก8เป็น14ใส่4ใส่4นะดับเลข4เอามาดู1พฤศจิกายน64ออก0ใส่5 0 3 7 2 9 5เลข4ไม่ตกลงจากหน่วยล่าง โอเคนะครับต่อมาเรามาดูว่า เมื่อที่เรารอคอยไม่ยากนะ แต่เราต้องเก็บสถิตินะให้คุณดูนะ หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือเลข5 5บวก8 5 8 9 10 11 12 13 13ได้ดับเลข3ดับในวันนี้ นะ1พฤศจิกายนนะครับคำนวณได้3นะครับ3 16พฤศจิกายนออกอะไรออก0 3 2 7 6 1 2ตัวล่างออก57นะครับ เลข3เลข3ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ เลข3ในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ ถูกต้องไหมต่อมาครับ16พฤศจิกายน64นะครับ0 0 3 2 7 6 1 2ตัวล่างออก57หน่วย10ร้อยพันหลักพันรางวัลที่1คือเลข2 2บวก8 8 9เป็น10 8 9เป็น10ใส่0นะ ได้ดับเลข0ครับในวันนี้16พฤศจิกายน64นะครับคำนวณเลขดับได้เลข0เลข0นะครับเราก็มาดูนะครับ เลข0นะครับ1ธันวาคมครับออก077 258 2ตัวล่างออก82นะครับเลข0ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ นะครับไม่พบในหลักหน่วยล่างนะ โอเค นะครับตามด้วย1ธันวาคมครับผม1ธันวาคม7บวก8ของที่7บวก8เป็น15ใส่5 1ธันวาคม64คำนวณในส่วนของดับหน่วยล่างได้เลข5เลข5ครับตามมาดูนะ16ธันวาคม64ออก639 235 2ตัวล่างออก83นะครับ เลข5ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อเนื่องนะครับ16ธันวาคม64ครับ639 235 2ตัวล่างออก83หน่วย10ร้อยพันหลักพันรางวัลที่1คือเลข9 9บวก8เป็น17 17แล้วก็ใส่เลข7ครับ เลข7เรามาดูนะครับเลข7 16ธันวาคม64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข7ครับเลข7เรามาดูนะเลข7 30ธันวาคมครับออก819 068 2ตัวออก37ครับเลข7ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ30ธันวาคม64ครับ819 068 2ตัวออก36ครับหน่วย10ร้อยพันหลักพันรางวัลที่1คือเลข9 9บวก8ของที่เป็น9บวก8เป็น17โอเคได้เลข7ครับ เลข7นะครับ17มกราคม65ครับไม่ใช่64นะครับเป็น65นะ ออก880 159 2ตัวละ92นะครับ หน่วย10ร้อยพันหลักพันรางวัลที่1คือเลข0 0บวก8ได้0บวก8ได้8ครับ1กุมภาพันธ์65ครับออก944 308 2ตัวละออก30เลข8ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาเรามาดู1กุมภาพันธ์65ครับ944 308 2ตัวละออก30หน่วย10ร้อยพันหลักพันรางวัลที่คือเลข4 4บวก8 8 9 10 11 12ได้ดับเลข2ครับ17กุมภาพันธ์65คำนวณดับหน่วยล่างสุดที่1ได้เลข6ปั๊บนะครับเลข6ใช่ไหม6ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ1มีนาคม65ครับออก0 6 1 9 0 5 2ตัวละออก07ใช่ไหมเรามาดูกันต่อ หน่วย10ร้อยพันหลักพันรางวัลที่1คือเลข1 1บวก8คงที่เป็น9ได้ดับเลข9
เลข 9 ครับ ไม่พบในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 มีนาคมครับ ออก 867 2ตัวล่าง 03 นะครับ เรามาดูกันต่อ หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 7 7 บวก 8 เป็น 15 15 ใส่ 5 ครับ 5 เรามาดูครับ 1 เมษายน 1 เมษายน เลข 5 ไม่พบในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 1 เมษายนครับ 618 2ตัวล่าง 10 หลักพันคือเลข 0 0 บวก 8 ได้ 0 บวก 8 ได้ 8 ครับ ครับ ออก 395 919 2ตัวล่างออก 58 นะครับ เลข 8 พบในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะ อันนี้ก็เป็นหลุดเป็นครั้งที่ 7 นะครับหลุดเป็นครั้งที่ 7 นะครับหลุดเป็นครั้งที่ 7 16 เมษายนครับ อันนี้สถิติตั้งแต่ปี 62 นะ เราต้องดูสถิติยาวๆกัน 16 เมษายนครับ 395 919 2ตัวล่างออก 58 หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 5 5 บวก 8 เป็น 13 ได้ดับเลข 3 นะครับ ตามต่อครับ เลข 3 ครับ 8 6 4 2 2ตัวล่างออก 09 เลข 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ เรามาดูกันต่อ หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันคือ 8 8 บวก 8 เป็น 16 ได้ดับเลข 6 ครับ 16 พฤษภาคม 65 ครับ ออก 155 012 2ตัวล่าง 06 นะครับ เลข 6 มาปรากฏในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ หลุดเป็นครั้งที่ 7 นะครับ หลุดเป็นครั้งที่ 7 นะครับ หลุดเป็นครั้งที่ 7 นะครับ ถึงแม้จะหลุดเป็นครั้งที่ 8 ขออภัยครับ หลุดครั้งที่ 8 สักครู่นะครับหลุดเป็นครั้งที่ 8 นะครับสถิติตั้งแต่ปี 62 นะครับ หลุด 8 ครั้งถือว่าน้อยมากนะครับ ก็นำเอาไปเทียบกับสูตรต่างๆต่อไปนะครับ 16 พฤษภาคมครับ 155 012 2ตัวล่าง 06 ครับ เราใช้ในส่วนหน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 5 5 บวก 8 คงที่ครับ 5 บวก 8 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 ครับ ได้ดับเลข 3 1 มิถุนายน 65 ครับ ออก 319 196 2ตัวล่างออก 02 เลข 3 ไม่พบในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาเรามาดูหน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 9 9 บวก 8 เป็น 17 ใส่ 7 นะครับ สถิติณวันที่ 1 มิถุนายน 65 นะครับ หลุดเพียงแค่ 8 งวดเท่านั้น นับจนถึง 1 มิถุนายนนะครับ อันนี้คือล่าสุด ดับหน่วยล่างตลอดชีพสูตรที่ 1 กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขครับ โดยสูตรนี้เป็นสูตรตลอดชีพนะ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ